เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดจุดที่ซื้อก็ได้พี่เดี๋ยวยูไปซื้อให้พี่แดงก็ได้
งั้นงั้นเอาให้กินยาก่อนแล้วเดี๋ยวดาวเดี๋ยวเราค่อยซื้อ
พี่แดงมียาอะไรกิน
ยาพี่ยาพี่พี่จ่ายยาแกทุกวัน
พี่มีที่เก็บน้ำไหม
พี่จ่ายยาแกทุกวัน
อ๋อ
อ่ะพี่แดงทานค่ะ
มองไม่เห็นเลย
ขอบคุณค่ะ
ยาน้ำ
ในน้ำไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกรอกแบบไม่โดนปากก็ได้แกไม่มีที่เก็บน้ำอายุกรอกแบบไม่โดนปากได้
พี่ระวังมันหล่นนะถุงมือ
เพราะว่าพี่ไม่มีที่เก็บน้ำ
พี่พี่สามารถทานแบบไม่ต้องหล่นปากมาอีกหยอดให้
กรอกนิดนึงกรอกนิดนึง
พี่แหงน
กรอกนิดนึงกรอกนิดนึง
โอเคไม่โดน
ได้ไหมพี่
อีกทีไหม
พอละ
อีกทีไหม
ได้
ไม่โดนค่ะไม่ต้อง
กินน้ำน้อยมาก
พี่สามารถอมได้อะแล้วก็กลืนอะ
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเวลาเดินเดินตรวจงานแล้วปวดจะได้ มันไม่สามารถที่จะขอน้ำหาน้ำมันเลยถ่ายไม่ได้เลยเพราะเห็นรูปพี่เขาไลน์มาตอนห้าทุ่มห้าทุ่มของไทยนะเขาบอกเขาตามดูมาหลายวันแล้วนะ
อ๋อ
ตามดู
ถามว่า
เหมือนกัน
ไปกับทัวร์ไหนก็เลยบอกมากับอันนี้
จริงๆด้วยได้เพราะเพราะว่าลูกทัวร์เอาไปโพสต์เนี่ยแหละ
น่ะ ถามมาสอง
ทุกรูปยุ้ยตั้งใจถ่ายให้ดีที่สุด
ต้องเปิด
เท่าที่จะทำได้
แล้วก็อีมีหมออีกคนหนึ่งที่โคราชถามว่า อาจารย์อีททำไมเสือภาพบนน่ะไม่มีหิมะแล้วเสือตัวนี้มีหิมะมันขึ้นไปสูงเหรอ
กลุ่มสุดท้ายขึ้นกระเช้ามาแล้วนะคะอยู่กับยุ้ยทั้งหมดสามคน
ลงกระเช้าแล้วก็ออกมาเลยนะครับเป็นไฟบังคับครับ ไม่เห็นหิมะแน่นอน
ไม่นั่งกระเช้าต่อ
ข้างนอกก็มีหิมะแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้อยากเห็นหิมะอยากเห็นภูเขา
รอบนี้เราไม่ได้ขึ้นเพราะว่าปิดหิมะตกหนัก
แล้วจากชั้นนี้ไม่เห็นภูเขา
เห็นค่ะเห็นภูเขา
ดีแล้วล่ะค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นความปลอดภัยออกแถลงการเมื่อเช้าวันที่สิบเจ็ด
ว่าหนักมาก
มีวู้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อะไรเต็มเลย
หิมะ
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ออก
ถึงแล้วใช่ป่ะ
ถึงแล้วค่ะ
อาหารมาอาหารมา หนาว
ไป
หันมาใหม่หันมาใหม่ไม่
หันมาหากล้องแล้วหันมาหากล้อง
หันมาแล้วหนึ่งสอง
หลังไม่เก่า
ข้างหลังมาด้านนี้เรามีไฟเซลฟี่
หลังก็เก่า
นี่หันมาเลยครับหันมาเลยครับเซลฟี่กันเองพวกเรา
ไอ้เรามีติดใจมาก
สองสามโอ้โหสั่นละลิกทำไมหนึ่งสองสามโอเค
เชลโชว์หยวน
หิมะขาวโพลน
อย่างนี้ครับผู้ช่วยสองคนมาช่วยการนี้การโน่นนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับไกด์โลโก้ครับ
อ๋อคือว่าแฟนพี่แสง
ไม่ใช่ครับ
แสงมีเจอผู้หญิงก็ไม่ได้แฟนทั้งหมด
มีลูกสองคนนะครับ
อ๋อลูกสองโตแล้วสิ
โตแล้วครับคนโตพอต้น
อยู่ที่นี่เหรอคะอยู่คนจังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่กับแฟนอยู่ที่กวางสีครับ
นึกว่าอยู่เชียงรายอ้าวแล้วไม่ไม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วคะ
อ๋อตรงนั้นผมพูดยังไงดีครับ บ้านเกิดผมอยู่วังนาแต่ว่าแฟน
คิดว่าไก่นกเขาคือเมียพี่แสง
อ๋อ
อันนี้มาอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
สามหนึ่งก็จะมี
ตัวอะไร
ไม่ว่าเขาไป
อะไรไม่รู้
อาเซียนต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ สถานที่ท่องเที่ยว
อาเซียนมีคุยหลิน
อ๋อ
พื้นอะไรล่ะเนี่ยมือ
ทำไมบ้านเราไม่มีบ้าน
โอ้เมื่อกี้เราผ่าน
ที่แค่สามพันยังเยอะขนาดนี้ครับถ้าสี่พันยังหนาขนาดนี้ มันหนาปั๊บแล้วก็มันคนลื่นด้วยอะไรต่างๆนะครับคนปิดอะไรต่างๆก็เลยปิดเลย
อ๋อนี่เขา
เขาปิดที่สี่พันเราก็เลยมาแค่สามพันครับ
โอเค
เขาเที่ยว แต่เช้ามืดก็ต้องมากวาดหิมะเขาบอกกระโหลกเกลือ
เขาโรยเกลือละลายครับเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนั้นจะเป็นคณะที่สามหรือเปล่าครับ ที่หนึ่งนั่นแหละถ้าเป็นคณะไทยอ่ะเดี๋ยวเขาก็ตามมา
พี่แสงอันนี้ดูอุณหภูมิได้ไหม
อุณหภูมิ
ตรงเนี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรดูดูไม่เป็น
ผมดูก่อนนะครับ
ก็ไม่ทัน ตัดไม่ทันเอาใหม่เลยจ้ะ ลบใหม่
แต่
แล้วเอาลง ลงที่กินมา
เยอะกว่าสามพันนะ
เยอะกว่าสามเยอะครับ
ที่สถานีอ่ะ ที่สถานีวัดอ่ะ
ตอนนี้ที่ของผมอยู่ที่หกอ่ะ
สองชั้นนะ
โอ้ดูดิ นั่นสวย ฝั่งที่ก็สวยฝั่งน้องหมีก็สวย
ติดรถแน่นอนครับ
ติดลบแน่นอน
ถ่ายเป็นโฟโต้หน่อยสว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 ย
มามาเดี๋ยวโดนรถถ้าไฟสีครับไม่ได้ถามฝั่งได้อย่างนี้นะครับผมรู้นะ อย่างนี้กันไหม เดี๋ยวทุกท่านเตรียมตัวนะครับถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วไปลงอายก่อน
แบบพร้อมนะ
เห็นไหมเชื่อยัง ทำไมถึงรูปเยอะ ผมพร้อมตลอดเวลา ดูวิว
มองไปข้างหลังก็สวยเห็นไหม
ยืนแค่ตรงนี้ชื่อรันเวย์
ใช่ไหม
ใช่รันเวย์
แบบพร้อม
ไม่พี่ไม่เร่งแค่กดดัน พี่ไม่พี่ไม่เร่งแค่กดดัน
รอใช่ไหม เรารู้รอ เข้าแถวรอใช่ไหม
เห็นภูเขาข้างหลังเนี่ยเห็นไหม
สวยมากเลยอ่ะ แถวเหรอเขาถ่ายรูปกันอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงไว้ว่าเห็นไหมหนูตะโกนทีเดียวมันหายกันหมดเลย
สุดยอด
เอาเอาเอาไม่ใช้เสียงไม่เสียงมันไม่หนี มันไม่หนี
เสียง
เอาเสียงเอาพี่เสียงมึงได้มา
ถ่ายกัน
เอาอีกเอาอีกเอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาลงปุ๊บปุ๊บ หายเลย ข้างหลังหนึ่งเอาแล้วเร็วหนึ่งสอง เอาหมดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
Making my way. I go solo, oh, I go solo. I'm making my way, oh, I'm making my way.
ใครอยากจะยกต้องบอก ถ้าไม่ยกหนูจะนับแค่สอง